สวัสดีครับ วันนี้สายล่าสันหลังยาวก็ได้มาซุ่มอยู่ต้นไม้แห้งต้นหนึ่งนะครับ ตามเทคนิคสายล่าสันหลังยาวก็ ต้นไม้แห้งก็ยังต้องใช้เทคนิคในการดูอยู่ อย่างเช่นต้นไม้แห้งต้นนี้ก็มีทั้งขนนกเขาและก็ขี้นกเขาอยู่ใต้ต้นไม้แห้งค่อนข้างเยอะ ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมีนกเขามาเกาะในตอนเย็นนะครับ ตามเทคนิคสายล่าที่เสนอนำไปในคลิปก่อนหน้านี้ ยังไงเรามาติดตามชมกันเลยนะครับ ว่าต้นไม้แห้งต้นนี้ จะมีนกเขามาให้ยิงไหม มาให้ล่าไหมนะครับ ติดตามชมได้นะครับ นกเขาเดย นกเขาเดยครับ ก็ตรงโน้นนะครับ จะลองดู เรียบร้อยครับ